เขาคนนี้เจตนาเข้าหาคุณทำไมนะคะ ที่เขามาคุยกับคุณลูกดวงเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาสนใจอยากสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณจริงๆ เขาเข้ามาเพราะว่าคุณมีผลประโยชน์ต่อเขา หรือว่าตัวของเขาเองแค่อยากโปรยเสน่ห์เล่นๆกับคุณเฉยๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองล้วงใจกันนะคะ ใครบางคนซึ่งคุณอาจจะกำลังเปิดใจในการพูดคุยหรือดูใจกันอยู่ในตอนนี้ จริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ยเขาต้องการเข้ามาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาบริสุทธิ์ใจไหมนะ หรือว่าเขาแค่แบบอยากเข้ามาล้อเล่นกับหัวใจเราเฉยๆ รวมไปถึงเขาได้มีความรู้สึกชอบคุณจริงๆไหม หรือว่าเขายังไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ ดังนั้นพลังงานของไพ่กองนี้เนี่ย เนื่องจากเราเปิดเป็น random แบบรวม อาจจะเป็นพลังงานที่ตรงค่ะ หรืออาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชม ถ้าคุณรู้สึกว่าฟังการเปิดไพ่ครั้งนี้ไปแล้วมันไม่ใช่ ปัดคลิปนี้ทิ้งไปไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันตรงกับ energy ของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้นะคะ มาดูกันนะคะ ใบแรกที่ตกมาเลยเนี่ยคืออะไร ได้ The Moon คุณลูกดวงอาจจะมีความรู้สึกหวาดกลัว มีความรู้สึกไม่มั่นใจในอะไรบางอย่างนะ หนึ่ง เป็นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเริ่มจากการที่เราอาจจะเปิดใจในการคุยกัน แต่ยังไม่ได้มีโมเมนต์ในการพูดตรงๆ ว่าจริงๆแล้วคิดยังไงหรือรู้สึกอะไร หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองที่ลึกๆ เราเองก็มีความกลัวอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ ได้พลังงานของ Knight of Swords นะคะ ได้ Energy ของ Six of Wands และได้พลังงานนะคะของไพ่ ห้าถ้วย แม่หมอรู้สึกว่าที่เขาเข้าหาคุณนะ คนคนนี้เคยมีเรื่องอะไรบางอย่างฝังใจ มีอดีตอะไรบางอย่างฝังใจ หรืออาจจะสลับกันเป็นคุณลูกดวงก็ได้ที่อาจจะเคยเจอกับความรักที่มันไม่ค่อยเลิศ มันไม่ค่อยชัดเจน ผิดหวังและเสียใจในอดีตที่ผ่านๆมา แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากเข้าหาคุณ เพราะว่าตัวของเขาอาจจะต้องการใครสักคนที่มาเป็นกำลังใจนะ มาเป็นคนที่อาจจะให้ power อะไรบางอย่างกับเขา สร้างความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างให้กับเขาเช่นกัน เพราะว่าเขาเคยเจอความรัก เจอ เคยเจอความสูญเสีย หรือเคยเจอมรสุมอะไรบางอย่างหนักๆในชีวิตค่ะ ได้พลังงานของ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ได้ Energy The Emperor นะ แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณลูกดวงอาจจะเป็นคนหนึ่งอะที่เหมือนช่วยปลุกไฟของเขาอะให้มันเหมือนแบบกลับมาลุกโชนอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เขาแบบเหมือนมีเป้าหมายในการอยากมีชีวิตใหม่ๆ ในการคิดได้ว่าควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไร หรือควรที่จะใช้ เอ่อ ตัวเองยังไง ทำงานยังไง หรือคุณเขาควรจะต้องมีเป้าหมายแบบไหน ดังนั้นการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขามองว่าตัวของคุณอาจจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่อาจจะช่วยผลักดันให้ชีวิตของเขาอะมีความมั่นคงและก้าวหน้ามากขึ้น ดังนั้นถ้าถามว่าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณไหม เขาหวังอยากได้กำลังใจจากคุณ อยากได้รับการสนับสนุน อยากได้รับ ความรู้สึกดีๆที่เขาสมควรจะได้จากคนรัก ก็คือการที่คอย support ทางด้านจิตใจ การที่คอยแบบเหมือนชี้นำ เขาทำสิ่งนี้ถูกไหม เขาทำสิ่งนี้ดีไหม หรือเขาต้องการคนที่มาเติมกำลังใจ มาเติมไฟในการที่อยากจะมีสปิริต อยากที่จะก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจการเงินการงาน ในเป้าหมายที่เขาได้คาดหวังและตั้งใจเอาไว้นะคะ ได้พลังงานของหกถ้วยและแปดไม้เท้า ในช่วงที่ผ่านมาแม่หมอมองว่า คุณผลัดกัน คุณผลัดกันให้กำลังใจ คุณผลัดกันที่จะเตือนสติ คุณมีการแบบเหมือนแลกเปลี่ยนพลังงานอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าถามว่าคนคนนี้เขาคิดและเขาต้องการอะไรจากคุณ แม่หมอรู้สึกว่าเขาต้องการความอบอุ่นนะ เขาต้องการความรักและเขาต้องการกำลังใจ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค หรือก้าวข้ามผ่านบางเรื่องในชีวิตของเขาไป นะคะ เอ่อ คนคนนี้ก็เลยอาจจะพยายามเข้ามาที่ อาจจะรู้สึกว่าอยากได้รับพลังงานบวก ได้รับ พลังใจใดๆจากคุณและ ส่วนหนึ่งนะ ที่เขาต้องการจากคุณก็คือเรื่องราวของการมีเป้าหมายไปด้วยกัน การมาถึงของคนคนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นการแบบ ต้องการความสัมพันธ์แบบรักเอยเตยหอมไปวันๆ คุยกันไปวันๆไม่ได้มีประโยชน์อะไร หรือแค่คุยกันเล่นๆ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลก็ได้ และแม่หมอเชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณทั้งคู่เคยเจออุปสรรคทางด้านความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ มันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกว่าจะได้มาเจอกันน่ะ เราผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมามากมาย ดังนั้นเราจะรู้ว่าเราควรจะต้องรักษาหรือดูแลความสัมพันธ์นี้อย่างไร ทีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าคนคนนี้ที่อยากเข้ามาใน ในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการเติบโตไปด้วยกันกับคุณน่ะ เขาต้องการกำลังใจ เขาต้องการความเชื่อมั่นจากคุณ เขาต้องการให้คุณแบบเหมือนมองเห็นเขาเติบโต และในระหว่างที่เขาเติบโตหรือดีขึ้น ชีวิตก้าวหน้านั้น มันอยากมีคุณอยู่ในความรู้สึกนั้นด้วยอะค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่าคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณลูกดวง เขาต้องการไฟจากคุณ ต้องการความรักความอบอุ่นและความอ่อนโยน คนคนนี้ก็ไม่ต่างจากคุณหรอก ที่อาจจะอยากหาใครสักคนที่จะเข้าอกเข้าใจ สื่อสารพูดคุยได้และให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แม่หมอมองว่าเขาชอบความอ่อนโยนจากคุณ เขาชอบที่คุณแบบเอา ความรักเป็นที่ตั้ง คุณลูกดวงมักจะแบบแคร์เขามากๆ จนลืมคิดถึงตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนคอยถามไถ่เขากินข้าวหรือยังชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง ในวันนี้อยากให้คุณทำอะไรให้กับเขาไหม หรือคุณมักจะเป็นคนที่ยอมเสียสละอะไรบางอย่างในตัวเองให้เขาด้วยอะค่ะ มันเลยรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะเจอคนที่มี พลังใจ เขาเจอคนที่มีเป้าหมาย และเขาได้เจอกับคนที่มีความอบอุ่น หรือมีความต้องการเหมือนเหมือนกัน คนคนนี้จึงอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าต่อจากนี้ไปมันจะเป็นยังไง แต่ว่าแม่หมอรู้สึกได้ว่าเขามีความสุข เขามีความสุขกับการได้อยู่กับคุณแม่หมอรู้สึกว่าความรักของคุณทั้งคู่อะมันมีโอกาสที่จะเติบโตและดีขึ้นในวันข้างหน้านะคะ และความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นดวงที่ถ้าได้คบหาหรือดูใจ หรือพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มที่จะนำความมั่นคงทางด้านการเงินมาให้แก่กันและกัน หรือสามารถสร้างอาณาจักรสร้างครอบครัวที่มั่นคงของตัวเองแก่กันและกันได้ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในทางใด ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบไหน แต่มันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ คนคนนี้เจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสมาเยอะ ดังนั้นเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ปลอบประโลม ปลอบใจ รับฟัง ไม่ต่อว่า ไม่อบูลิจี้ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ถ้าเขาดี เขาก็จะ support และส่งเสริมคุณเช่นกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากับพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เนี่ยไพ่นางฟ้าประจำตัวของคุณลูกดวงเอง เขาอยากแนะนำหรืออยากพูดถึงว่าอย่างไร หรือเขาอยากสื่อสารว่ายังไงนะคะอ่ะไพ่บอกว่า True Love นะ ความรักของคุณในครั้งนี้อาจจะเป็นรักแท้ที่เรามีให้แก่กันและกันก็ได้นะคะ Give your relationship a chance นะคะ จงเปิดโอกาสให้คุณกับเขาอะเหมือนได้ลองเปิดใจและลองเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ดูก็ไม่เสียหายนะคะ แล้วก็ healing family issue สิ่งที่คุณควรจะต้องมีในความสัมพันธ์นี้คือการปลอบประโลมจิตใจซึ่งกันและกัน การเยียวยาการรักษาจิตใจของกันและกัน จะทำให้ความรักและความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้อย่างยาวนานและดีขึ้น เมื่อเหมือนคุณสองคนเป็นคนที่เราเคยมีแผลใจอะไรบางอย่างอยู่แล้วอะค่ะ แล้วเวลาที่เราได้เจอกัน มันจะสามารถโอบกอดกันได้แนบชิดมากขึ้น เข้าใจกันได้ลึกซึ้งมากขึ้น และจะมีความสุขเกิดขึ้นค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ ตรงกับสถานการณ์ของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากเจาะลึกดวงของตัวเอง คุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรกัน เรากับเขาจะมีแนวโน้มในการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ได้หรือไม่ เราไปต่อกับคนนี้แล้วชีวิตจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป สามารถจองเป็นโปรแบบพิมพ์มาได้นะคะ จะได้รับคำทำนายเป็นข้อความเสียงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ หรือสำหรับใครที่อยากจองแบบโทรนะคะ จะมีคิวว่างในวันถัดไป ตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงเย็น ติดต่อแจ้งคิวกับแอดมินก่อนได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านจงมีความรักที่มีความสุข และขอให้ความรักครั้งนี้ของคุณกับเขามีโอกาสในการพัฒนากันนะคะ